เจาะลึกถึงรายละเอียดการท้องของพี่ปาย พอพวกเรารู้แล้วว่าท้องอะตอนนั้นมันกี่สัปดาห์
แต่ครั้งแรกที่รู้สึกว่าติดแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นเรื่องไม่คาดฝันกูไม่เคยเหนื่อยมาก่อนในชีวิตนี้จนวันนี้กูเข้าใจมึงแล้วว่าเหนื่อยมันคือยังไง
กูจำได้ว่ามึงมีความกังวลว่าท้องไม่ใหญ่สักที
กูแต่งตัวยากมากที่สุดในชีวิตตั้งแต่กูโตมาเป็นมนุษย์มนาฉี่มึงจะมีกลิ่นเหม็นกว่าปกติมึงจะ
เออ
control ตดมึงไม่ได้เลย
เวอร์
จริงๆเทคนิคถ้าอยากให้ลูกดิ้นในช่วงเวลาที่คุณหมอตรวจเนาะ
Mommy Diary EP นี้นะคะเราจะมาเจาะลึกถึงรายละเอียดการท้องของพี่ปาย กูอยากรู้ตั้งแต่แบบมึงเริ่มรู้เลยว่าท้อง แล้วไปเรื่อยๆหลังจากนั้นนะมันมีอะไรในร่างกายเราอะที่มึงเห็นเลยว่ามัน totally change กูอยากรู้ทุกอย่าง
โอเคได้เอางี้เดี๋ยววันนี้จะให้พี่เนสัมภาษณ์ละกันว่าอยากรู้อะไรเราเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังเตรียมตัวท้องเนาะหรือว่าอยู่ใน process เดียวกับเราเนี่ยน่าจะมีคอมเมนต์ที่แบบเฮ้ยเหมือนกันเลยค่ะหรือว่านี่คือสิ่งที่หนูกำลังจะเจอจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรือว่าถ้าเกิดแม่ๆคนไหนที่ผ่านอะไรมาแล้วแล้วอยากจะแชร์ข้างล่างอ่ะอย่าลืมนะเราเป็น community เราคือกลุ่มก้อนเดียวกันเราจะต้องมาป้ายยากันละกัน
community ใช่ คอมเมนต์มาเลยนะโอเค
อ่ะเริ่มเลยกูอยากรู้ว่าตอนที่ใส่ตัวอ่อนเข้าไปในท้องพวกเราเนี่ยพอพวกเรารู้แล้วว่าท้องอ่ะตอนนั้นมันกี่สัปดาห์
ตอนนั้นน่าจะประมาณ4สัปดาห์แล้วเวลาที่เราเตรียมผนังนะคะการท้องธรรมชาติเนาะกว่าเราจะรู้ว่าเราท้องจริงๆอ่ะคือเมนไม่มา1เดือนมึงเข้าใจปะแต่การที่เราท้องแบบทำ IVF หรือว่าทำ ICSI เนี่ยมันคือการเตรียมผนังมา3สัปดาห์เตรียม3สัปดาห์เสร็จใส่เสร็จ test อีก1สัปดาห์รวมแล้วเป็น4สัปดาห์เท่ากับการที่เรา test ปกติดังนั้นคือการทำ ICSI เรามีเวลาเตรียมตัว
เฮ้ยมึงกูเพิ่งเข้าใจ
ถูกไหม ใช่มาถึงนับ
กูไม่เคยตอบได้เลยว่าทำไมเด็กที่ใส่ไปแล้วเป็นเด็กอีกซี่กูเพิ่งใส่มาอาทิตย์เดียวแต่ทำไมกูท้อง4 สัปดาห์
ใช่เพราะจริงๆเราเตรียมผนังมา3สัปดาห์พอใส่1สัปดาห์กลายเป็นเด็กคนนี้อายุครรภ์คือ 4 สัปดาห์
อายุครรภ์ 4 สัปดาห์แล้วการโตของเขาอะ
3สัปดาห์นั้นคือการเตรียมผนังเหมือนเวลาที่เราท้องธรรมชาติเลยท้องธรรมชาติก็คือเตรียมผนังเหมือนกันปฏิสนธิปุ๊บเขาจะเตรียมผนังเริ่มฝังพอครบประจำเดือนไม่มาเดือนนี้พอตรวจปุ๊บเชี่ยกูท้องคืออันนั้นคือ1เดือนแล้ว
เข้าใจแล้วมึงรู้สึกไหมว่าทุกอย่างมันไวมาก
คือกูไม่รู้สึกว่ามันไวมากสำหรับกูมันช้าเพราะว่าการเฝ้ารอมึงเข้าใจปะจริงๆไอ้10วันที่กว่าจะไป
หรอ
test ฮอร์โมนอะคือเป็น10วันที่รู้สึกนานมาก
อ่ะ10 วันหรือ10 เดือน
10 วันแบบเมื่อไหร่มันจะถึงวันที่10จะไปเจอหมอสักทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันออกไปไหนไม่ได้ไงแต่ครั้งแรกที่รู้สึกว่าติดแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นเรื่องไม่คาดฝันพอรู้สึกแบบติดแล้วเหรอวะ
มันรู้สึกยังไงหรอไม่
เพราะว่ามันจะเป็นแนวแบบใช่เหรอวะเพราะว่าเราไม่รู้สึกทุกครั้งที่ไปตรวจเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ฝันลมๆแล้งๆเพราะว่าเรายังไม่เห็น
เขาอยู่ไหมนะ ตรวจกี่ครั้งถึงจะเริ่มอัลตราซาวด์
2-3 ครั้งก็คือ4สัปดาห์ใช่ไหมมันก็เห็นแล้วว่าอะฮอร์โมนขึ้นหลังจากนั้นคือเขาจะตรวจอีกก็คือ6สัปดาห์ก็คือทุก2อาทิตย์ทุก2อาทิตย์ทุก2อาทิตย์พอ8สัปดาห์ปุ๊บอะคือเริ่มมีหัวใจ
ตอน8สัปดาห์เนี่ยค่ะทุกคนก็คือ2เดือน
ใช่
2เดือนเนี้ยร่างกายเราเป็นยังไง
เหมือนเดิมเลย ท้องยังไม่ออก ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่เราต้องเตือนตัวเองมากๆว่าเรายังมีเขาอยู่ข้างในเราห้ามเดินเร็ว
อ๋อ
ถึงบอกว่าช่วงเวลานั้นอะมันเหมือนเป็นช่วงเวลาของความฝันน่ะ
ใช่เป็นช่วงเวลาของความฝันเพราะว่ารู้สึกต้องดูแลตัวเองอย่างมากแต่ร่างกายเรายังไม่รู้สึกเปลี่ยนไปมาก
ดูไม่ออกดูไม่ออกว่าคือหลายคนก็ยังไม่แพ้ท้องช่วงนี้ก็คือ8สัปดาห์เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่แบบมีเหรอวะหรือไม่มีเขาเพราะมันไม่ได้ยินเสียง <laughs> มันไม่รู้สึก
กูได้ข่าวว่ามึงพูดคุยว่าลูกมึงตัวเท่าไหนอะ
ใช่ลูกเท่าแบบเม็ดบลูเบอร์รี่
ไหน มึงเปิดแอปอะไรไหนเล่าให้ทุกคนฟังหน่อย
กูเปิดแอปชื่อมะลิในมะลิอ่ะจะบอกว่า <laughs> ประจำเดือนมาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ตอนนี้ลูกคุณไซส์เท่าไหร่กูก็ลูกกูแค่บลูเบอร์รี่เองเหรอวะมันแบบก็ซื้อบลูเบอร์รี่มาด้วย
อืม เขาอยากเห็น
เพราะอยากเห็นว่าอ๋อลูกตัวเท่านี้
เคย ถามตรงๆว่าเคยแอบเอาบลูเบอร์รี่มาวางบนท้องไหม
เคยดูอ๋อเอี้ยเท่านี้เองทำไมกูกินเยอะจังวะเพราะฉะนั้นคือช่วงเนี้ยแนะนำเลยว่าเตือนตัวเองตลอดให้เดินช้าทำอะไรช้าลงหลังจากนั้นช่วงประมาณ9สัปดาห์ถึง10สัปดาห์เนี่ยจะเริ่มเหนื่อยอยู่ดีๆก็เหนื่อย
อ๋อ แบบเริ่มเป็นคนท้องละรู้สึกละ
เริ่มรู้สึกเหนื่อยกว่าปกติ
อ๋อ
รู้สึกได้กลิ่นชัดกว่าปกติอันนี้รู้สึกเลยรู้สึกร้อนกว่าปกติความรู้สึกแรกเลยนะคือร้อนมาก่อนร้อนเสร็จจะเริ่มได้กลิ่นชัด
อืม
จะเป็นกลิ่นอาหารก็จะชัดเขาอยู่ไกลๆเขาทำอะไรไกลๆเราก็จะได้กลิ่นเขากลิ่นน้ำหอมชัดมากโอ้โหฉีดไม่ได้เลยครีมหอมเกินขนาดที่ฉีดผมอะตอนฉีดในร้าน
อืม อืม
โอเคเดี๋ยวมันคงหายไม่หายกลิ่นยาวทั้งวันทั้งคืน
อ๋อเพราะฉะนั้นน่ะเริ่มที่เดือน2ครึ่งถึง3อ่ะมึงเริ่มไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีกลิ่นหอมเลย
ใช่ ไม่เลยไม่เลยน้ำหอมฉีดไม่ได้เลย
แต่ก็ไม่ถึงกับอ้วกหรือแพ้ท้องเหมือนคนอื่นเขาเลย
ใช่แต่กูเหนื่อยมากกูจำได้เลยตอน8วีกูนั่งรถไปทำงานที่พิษณุโลกตอนนั้นน่ะบอกเลยนะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่รู้สึกว่าความเหนื่อยมันเป็นแบบนี้สัมผัสถึงความเป็นยิปซีโทรไปหายิปเลยกูไม่เคยเหนื่อยมาก่อนในชีวิตนี้จนวันนี้กูเข้าใจมึงแล้ว
อืม อืม
ว่าเหนื่อยมันคือยังไงมันเหนื่อยจริงๆมันเหนื่อยแบบใช้ชีวิตได้ครึ่งวันต้องนอนพักแล้วก็รู้สึกหิวมากๆคือเหมือนจะตายถ้าไม่กินเหมือนจะเป็นลมท้องหวิวมาก
อืมอืม เราจะเริ่มออกมาจากอกหมอมอนตอนกี่วีคคะ
ตอนประมาณ10 วีคถึง12 วีคคือตอนนั้นเนี่ยเห็นหัวใจแล้วคุณหมอก็จะสอบถามว่าจะไปฝากครรภ์กับหมอคนไหนเพื่อที่เขาอ่ะจะต้องเขียนใบให้เราหมดเลยส่งตัวว่าตอนนี้ตั้งครรภ์เท่าไหร่หัวใจเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยหมอมอนก็จะเขียนทุกอย่างให้เราเหมือนส่งลูกเข้าโรงเรียนอ่ะ
เออ แล้วตอนนั้นโรงเรียนที่มึงคัดเลือกในการฝากครรภ์เนี่ยจริงๆมี top 3 ในใจไหมคะ
มีค่ะมี top 3อ่ะตอนแรกมีเมดปาร์คก่อน
มีอะไรที่ไหนบ้างอยากรู้ ค่ะ
อ่ะแล้วก็มีสมิติเวชเพราะใกล้บ้าน
ค่ะ
อีกอันหนึ่งคือบำรุงราษฎร์ก่อนเริ่มเลยอ่ะเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยากคลอดแบบไหน
อ่ะเดี๋ยวดีเออ
บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากคลอดธรรมชาติบางคนเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากเจ็บท้องคลอดเลยเขาต้องการผ่าเท่านั้นเขารู้ตั้งแต่
อืม
day one เลยว่าเขาอยากผ่า หมอก็จะมีความเชี่ยวชาญคนละแบบอย่างหมอนพดลเนี่ยเขาจะเชี่ยวชาญด้านการคลอดธรรมชาติ โดยมากเอาจริงๆหมอทุกคนอ่ะจะเชียร์ให้คลอดธรรมชาติก่อน เนื่องจากว่าการคลอดธรรมชาติอ่ะแม่ฟื้นตัวเร็วมาก แม่ก็จะไม่เจ็บ แล้วลูกก็จะได้แบคทีเรียที่ดี เอางี้แต่ทีเนี้ย condition ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
บางคนมันก็รู้สึกว่ากูไม่อยากเจ็บท้องเลยแม้แต่นิดเดียวอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ กูก็เลยตัดสินใจว่าโอเคหมอนพดลเนี่ยเขาค่อนข้างหนึ่งดังเรื่องการคลอดธรรมชาติมากๆ
ค่ะ
แล้วเขา cheer up เสร็จปุ๊บหมอนพดลเนี่ยบังเอิญว่าเกี่ยวดองกับทางธนิกนิดนึง
อืม
ก็เลยยิ่งรู้สึกว่าเอ้ยสบายใจที่จะเป็นหมอคนนี้ เป็นเหมือนพ่อเพื่อนอะไรอย่างนี้ด้วย
อ่า
ก็เลยอ่ะโอเค ฉันก็เลยเอนไปบำรุงราษฎร์เลย
อ่ะ
condition ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนก็คือขอใกล้บ้านไว้ก่อน ดังนั้นคือถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาพวกรกต่ำมีปัญหาความเสี่ยงเคยแท้งมาก่อน อาจจะเลือกโรงพยาบาลใกล้บ้านเป็นหลัก ก็ลองไปคุยกับคุณหมอดูก่อนหลายคนน่ะก็ไปคุยกับคุณหมอแล้วมึงคุยมึงไม่ถูกจริตมึงขอเปลี่ยนหมอได้ อย่าไปกลัว
เออ
เพราะว่ามันคือสิทธิ์ของเรา
พอเจอคุณหมอนพดลเสร็จอะหลังจากนั้นอะมันเริ่มมี plan การตรวจอะไรต่างๆแบบไหน
คือ 10-12 week เนี่ยเขาก็จะให้ตรวจ
อืม
NIFTY ละ NIFTY คือการตรวจโครโมโซมเชิงลึกละกัน
ค่ะ อืม
คือเวลาที่เราทำ ICSI เนี่ยเขาจะตรวจโครโมโซมมาแล้ว
อืม ก็ ใช่เราตรวจโครโมโซมแล้วทำไมเราต้องตรวจ NIFTY อีก
แต่มันจะไม่ได้ตรวจลึกถึงเป็นดาวน์ซินโดรมคู่บางคู่ คือมันจะมีเรื่องของความเสี่ยงสูงเป็นทาลัสซีเมียไหมเป็นเสี่ยงลิ้นหัวใจรั่วหรือเปล่า คือมันละเอียดยิบ
มีความคิดปรุงแต่งต่างๆนานาไหม
โอ้เยอะมากว่าลูกกูต้องไม่อยู่แน่ๆ เป็นดาวน์ซินโดรมแน่ๆ มันขึ้นมาอยู่แล้ว
ขึ้นจริงๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นแม่ๆที่รู้สึกปรุงแต่งเขาบอกกันว่าเราต้องคิดบวกค่ะเราต้องพูดแต่สิ่งดีๆคือในหัวคือเยียล้วน
มันขึ้นจริงๆ เฮียถูกหรอ
<laughs> แล้วตอนเข้าไปในห้องหมอขอความรู้สึกหน่อยค่ะ
เขาก็ขมิบกีตลอด <laughs> ขมิบทุกครั้ง เอางี้กูเลือกหมอ หมอกูนะเป็นหมอที่ชิลที่สุดเท่าที่ทุกคนพูดมา สมมติว่าแบบเดี๋ยวเธอจะเป็นกรดไหลย้อน แต่มันจะเป็นตอนประมาณ 7 เดือนเขาจะไม่มาบอกตอนนี้เลย
เขาก็ไม่เล่า
มึงไม่ต้องกังวลเลย กูก็เลยรู้สึกว่าโอเคกูดีมากเลยที่ได้หมอคนนี้ เพราะว่าไม่ต้องเครียดที่อะไรเลย
อะไรที่มึงมีความสุขอะทำ
ทำไปนิดๆหน่อยๆ
ไม่ใช่ว่าแบบ
แต่งหน้าไม่ได้กลัวอันนี้มีสารมันนิดๆหน่อยๆจริงๆแล้วมันไม่ได้เข้าไปถึงลูกเราเอางี้แบบ
หมอมึงบอกทำสีผมได้ไหม
หมอกูให้ทำทุกอย่างเลย กินปลาดิบได้หมอกูอะหมอคนอื่นเขาแบบว่าอย่าปลาดิบไม่ควรหมอกูก็เลือกร้านดีๆแล้วกัน ก็คือชิลอะแต่ช่วง 3 เดือนแรกเนี่ยมันเป็นช่วงที่ลูกกำลังสร้างอวัยวะอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบหลีกเลี่ยงนะ แต่ที่หมอกูจะไม่ให้เลยคือเขาจะไม่ให้กินพวกวิตามินต่างๆวิตามินซี
วิตซี
แมกนีเซียมใดๆที่ไม่จำเป็นอะเขาก็จะไม่ให้กินแล้วก็จะให้กินแค่แคลเซียม
หรอ
แล้วก็ให้กินแบบธาตุเหล็กแค่นี้ที่แม่จำเป็น
กูจำได้ว่ามึงมีความกังวลว่าท้องไม่ใหญ่สักทีท้องของมึงเนี่ยเริ่มโชว์ที่เดือนไหน
โอ้โห เกือบ6 เดือน คือจะบอกว่ามันมาเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเทียบกับคนในท้องวัยเท่ากันน่ะ กูรู้สึกว่าท้องกูเล็กกว่าคนอื่น
อ๋อ
แล้วคือกูกลัวมาก เพราะว่ามันจะมีความกลัวกังวลอย่างแรกเลยนะ พอท้องไม่ใหญ่เนี่ยหนึ่งมึงแต่งตัวไม่ถูก
อ่ะทีนี้
มึงเข้าใจปะ
กูเปิดโอกาสให้มึงบ่นความกังวลของมึงทั้งหมดมาอะ
ช่วง 12 วีคเนี่ยเป็นช่วงที่ยังไม่ได้ประกาศว่าท้อง เพราะตอนนั้นอะรอผล MIFTY
จะเป็นช่วงที่ฉันเหมือนคนท้องก็ไม่เชิงเหมือนคนอ้วนก็ไม่ใช่
เครียดมาก เหมือนคนอ้วน เพราะว่าตอนนั้นอะจะต้องกินเยอะพยายามเพิ่มน้ำหนัก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนอ้วนมาก นมก็ใหญ่ขึ้นมาก แล้วก็ไม่มีเสื้อผ้าอะไรที่ใส่ได้เลย กูแต่งตัวยากมากที่สุดในชีวิตตั้งแต่กูโตมาเป็นมนุษย์มนา
เออ
กูไม่รู้ว่ากูต้องใส่อะไร พยายามแต่งตัวเป็นเนะบ้างบางวันก็ไม่รอด
เออ
พอสักประมาณ 5 เดือนเนี่ยท้องกูก็ยังไม่ใหญ่
ตอนนั้นมึงมีการ search แฟชั่นคนท้อง
โอ้ search กู search pregnancy styling <laughs> pregnancy dress แต่
เฮ้ยมึงครั้งหน้าเอาไม้ดันมานะเดี๋ยวเนะกับปายจะมาทำสไตล์ pregnancy ของคนท้องให้เพราะว่าเชื่อหรือไม่กูเป็นกูรู
เนน่าจะถนัดเสื้อผ้าอะไรแบบนี้
ถนัด
แต่กูอะไม่ได้เลย
รู้ปะ
จะบอกว่าหลาย ๆ แบรนด์เลยนะคะ มีคนทักมาเยอะมากแบบอยากจะส่งชุดคลุมท้องมาให้พี่ปายค่ะ ต้องขอกราบขออภัยนะจุดนี้ที่เปิดเข้าไปดูแล้วรู้สึกว่าสไตล์เราไม่ได้จริง ๆกูอะพยายามไปซื้อที่เขาจะส่งมาให้กูแอบซื้อเอามาลองก่อนว่า
เออ เออ
คือไม่ใช่กลัวเขาขายไม่ได
เป็นคนดี้มากเลยอะ
กลัวเขาขายไม่ได้ คือถ้าเกิดว่าเขาส่งมาแล้วกูใส่แล้วมันไม่ได้อะมันไม่สวยอะใครจะไปซื้อตามกู มึงเข้าใจปะกูเลยไปแอบกดของเขามาก่อนอะไปกดมาปุ๊บโอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ กูเลยไม่ตอบ DM เขาเลยดีกว่า
เพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าปายสิตางไม่ตอบ DM แต่เขาเป็นลูกค้าคุณอุดหนุนไปแล้วนะคะแต่เขาไม่รอดชุดที่มึงใส่เราไม่รอดจริงๆเป็น
ซื้อไปแล้ว ไม่รอดกูไม่ได้จริงๆ
feel ไหน
ก็เป็นชุดยาว ชุดคลุมท้องที่ยาวกึ่งน่อง
เออ แขนกุดเอ
ไม่ได้ เอ่อเพราะว่า
ยบานบานก็ไม่ได้
บานๆก็ไม่ได้
อันเนี้ยมันจะมีชุดที่เนใส่แบบนี้นะคะเนี่ยปึ้งปึ้งไม่ได้
อย่ายิ่ง ไม่ได้ไม่ได้เลย กูก็จะเครียดมากจน 5 เดือน ตอนนั้นเริ่มท้องเริ่มออก เริ่มดีขึ้น พอท้องเริ่มออกประมาณ 5-6 เดือน
อืม
ซึ่งไม่นานมานี้เองนะ กูถึงจะเริ่มใส่เสื้อผ้าที่เห็นท้องได้
เออ
จริงๆอ่ะเดรสปัจจุบันยังใส่ไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะดูเป็นคนอ้วนมาก เนื่องจาก 1 นมใหญ่ขึ้นมาก
เออ
กูไป search เลย คนท้องเขาใส่ยังไงกัน กูดูทุกคนที่เป็นคนท้องใน IG เปิดดูเขาก็แต่งตัวน่ารักดีนี่หว่าทำไมกูไม่เห็นได้เลยวะ
อืม
อย่างนั้นเลยเว้ย แล้วก็มีคนลงว่าแบบช่วงท้องแต่งตัวสนุกที่สุด
เออ
กูคิดในใจ ว้าว
ยังไง
ยังไง how สอนกูที
<laughs>
กางเกงยีนกูทิ้งไปประมาณ 5 ตัว ตอนแรกซื้อไซส์36 มาก่อน
อืม
ไอ้เหี้ยหลุด <laughs> หลุด เพราะว่าสะโพกไม่ได้
<laughs>
เพราะฉะนั้นเวลามึงซื้อมึงดูสะโพกอ่ะเนี่ยคืออันเนี้ยคือกางเกงใช่ป่ะ คืออันเนี้ยมันต้องประมาณนี้
อ่าเนี่ยกัน
คือถ้ามันต่ำไปกว่านี้มันจะหลุดตูดแล้ว
เออจริง
เข้าใจยังมันจะมีความคิดอีกอย่างหนึ่งขึ้นมา เราจะใส่แค่9เดือนเอง เราจะต้องกลับมาผอมให้ได้ เพราะฉะนั้นคือซื้อเสื้อผ้าเยอะมากก็ไม่ได้ แต่ไม่ซื้อเลยก็ไม่ได้อีก ทีนี้ก็ต้องซื้ออะไรที่เป็นยืดยืดอีก ซึ่งสไตล์การแต่งตัวของกูก็จะเปลี่ยนไปอ่ะเสื้อยืดที่จากที่ปกติมีไม่เยอะมาก
ใส่ตัวเล็ก
เพราะใส่ชอบเสื้อ crop ตอนนี้โละเสื้อ crop แหละเพราะว่าต้องใส่เสื้อยืดแทนกับอะไรที่เป็นอย่างยืดก็จะซื้อ
อืม
แต่ประมาณ 4-5 เดือนอ่ะยังใส่เอวสูงได้อยู่ สักเดือนที่ 5 กว่าๆเอวสูงเริ่มไม่ได้ละ หายใจไม่ออก
อยากรู้ว่าการท้องที่ต้องเป็นกางเกงในด้วยเหรอเสื้อในยังไงอะ
คืองี้ปกติเนี่ยเป็นคนที่ใส่กางเกงในอ่ะเอวสูงตลอด แต่พอท้องปุ๊บเอวสูงมันหายใจไม่ออก
เธอชอบใส่ Uniqlo ไหม
ใส่ได้กูใส่ได้หมดจริงๆแล้ว
ปกติฉันชอบใส่กางเกงในยี่ห้ออะไรฉันอยากรู้
ก็คือใส่วาโก้ทั่วไปครั้งแรกเลยกูรู้สึกว่าเขามีกางเกงในคนท้องกูต้องไปดูซะหน่อยกูก็ไปดู
ค่ะ ได้ยินมาจากไหนเรื่องเกงในคนท้อง
Google คนท้องต้องมีอะไรเตรียมอะไรบ้าง
อ่ะใน Google บอกว่าอะไรบ้างคนท้องต้องมีอะไรหนึ่ง
ใน Google บอกว่าต้องปีการเปลี่ยนกางเกงในเพราะเดี๋ยวมันจะอึดอัดอยากให้รัดท้องอ่ะกูก็โอเคตอน3เดือนเลยกูจำได้กูไปซื้อกางเกงในคนท้องเลยทีนี้กางเกงในคนท้องเนี่ยมันมีแบบเอวต่ำกับเอวสูงมากเอวสูงคือมันจะครอบคลุมมาจนถึงตรงนี้เลยมันสูงแบบสูงปิดกับเอวต่ำก็คือต่ำลงมาตรงใต้ท้องมึงเลยอันเนี้ยมันแล้วแต่ชอบบางคนก็ชอบเอวสูงมาก
มึงชอบแบบไหน
กูชอบเอวต่ำแปลกปะทั้งที่จริงๆอะใส่เอวสูงมาตลอดทั้งชีวิตแต่พอท้องปุ๊บเอวสูงหายใจไม่ออก
เออ ตอนเนี้ยใช้กางเกงในคนท้องมาโดยตลอดหรือ
ก็ใช้กางเกงในคนท้องเพราะว่ามันแล้วแต่คนพอกูเนี่ยไปลองใส่เอวสูงปุ๊บใช่ปะกินข้าวเสร็จที่หายใจไม่ออกว่ะต้องพับกางเกงในลงมาให้เป็นเอวต่ำสุดท้ายแล้วอ่ะกางเกงในคนท้องตอนซื้อ3เดือนอ่ะไม่ได้ใช้นะได้ใช้ตอนเกือบ6เดือนพอปัจจุบันเนี่ยพอท้องมันใหญ่ขึ้นอีกอ่ะ
อ๋อ
กลายเป็นกางเกงในคนท้องเอวต่ำเนี่ยคือสบายที่สุดสำหรับกู
หลังจากกางเกงใน Google บอกว่าต้องมีอะไรอีก
ต้องมีชุดชั้นในซึ่งชุดชั้นในมีปัญหาอีก
ทำไม
เพราะชุดชั้นในเนี่ยนมเรามันใหญ่ขึ้น
มาคือมา
มาคือมาแต่ละไตรมาสไม่เท่ากันกูเปลี่ยนตั้งแต่ปกติกูใส่ S กูเปลี่ยนมาเป็น M ปัจจุบันกูต้องใส่ L ไปถึง XL ชุดชั้นในตอนนอนกับชุดชั้นในตอนใส่ทั่วไปก็ไม่เหมือนกันแต่ไม่ใส่ก็ไม่ได้เพราะว่ามันใหญ่ขึ้นมากมึงมันจะหนักมันจะแน่น
หนัก เจ็บเหมือนตอนนมคัดเหมือนจะมีเมนไหมคะ
มาเป็นช่วงไอ้เจ็บนมคัดเนี่ย3เดือนแรกเนี่ยมันจะเจ็บนมคัดแล้วก็สักประมาณเดือนที่4ครึ่ง
อืม
มันก็จะเริ่มเจ็บแต่มันจะไม่ได้เจ็บตลอดนะมันจะเจ็บแบบรู้ว่านมกำลังขยายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยต้องใส่ชุดชั้นในชุดออกกำลังกายก็ต้องเปลี่ยนพอไซส์อ่ะมันเปลี่ยนมากๆ
แล้วชุดออกกำลังกายแบบคนท้องหายากไหม
กูด้วยความเข้าใจของกูเองนะกูคิดว่า
เออ
เฮ้ยจริงๆเราก็แค่ขยายไซส์ดิปกติเราใส่กาง่เกงไซส์
ใช
S ใช่ปะตอนนี้ก็แค่ใส่กางเกงไซส์
เออเออ
XL มันก็น่าจะได้ปะแต่ปรากฏมันไม่ได้เว้ย
เออ หรืออย่าบอกนะว่าเธอต้องหาเลกกิ้งคนท้อง
กูใส่เลกกิ้งคนท้องเพราะว่าเลกกิ้งคนท้องเนี่ยตรงหน้าท้องเนี่ยมันจะขยายได้แบบยืดมาก
มีเลกกิ้งคนท้องด้วยหรือ คือในแบรนด์ไหนหรอ
มีทั้งชื่อแบรนด์ว่าโมจิโกะกับลิลลี่เลกกิ้งกูใส่2อันนี้ซึ่ง2อันเนี้ยโอเคตอนแรกกูไม่คิดเลยเรื่องนี้กูรู้สึกว่าก็ใส่กางเกง XL ไปดีวะแต่สรุปสุดท้ายแล้วเว้ยส่วนที่มันขยายอ่ะมันมีแค่ท้องมึงไงขามึงเท่าเดิมต่อให้ใส่
เออ
XL นะท้องก็ยังแน่นอยู่ดีก็เลยต้องใส่เลกกิ้งสำหรับคนท้อง
อ่ะทีนี้ใน Google ข้อที่3บอกอะไรอีก
บอกให้ทาท้อง
อู้เรื่องนี้สำคัญ
ซึ่งปกติกูเนี่ยเป็นคนที่ไม่ทาครีมเลย
ไม่ทาครีมไม่ทา oil เลย
ไม่ทาครีมไม่ทา oil เลยปัจจุบันกลายเป็นมีแบบมหึมา
เฮ้ยอันนี้ขอทำ EP แยกทุกคนรอเลยเราจะทำผลิตภัณฑ์ oil ทาท้องป้องกันแตะแนะนำจริงๆว่ามีอะไรบ้างใน
ว่ามีอะไรบ้างอะ
EP ต่อไป
แล้วทีนี้ใน Google เนี่ยมันก็จะบอกเรื่องของแต่ละไตรมาสว่าเราจะเจออะไรอะหลังจากตอนเนี้ย 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนาะกูอะก็จะมีความเหนื่อยไปละอยู่ดีๆมึงจะเล็บยาวกว่าปกติแบบ
อืม อะไรกัน
เร็วๆปกติอะกูเป็นคนเล็บยาวช้ามากตอนนี้กลายเป็นเล็บยาวเร็วมากเกี่ยวอะไรวะกูไป Google ก่อนอ๋อ เล็บยาวเร็วเล็บยาวเร็วไม่พอฉี่กลิ่นเปลี่ยน
มีกลิ่นอะไรหรือ
เป็นกลิ่นแบบที่มึงจะไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนในชีวิตฉี่มึงจะมีกลิ่นเหม็นกว่าปกติน่าจะเป็นฮอร์โมนหรืออะไรสักอย่างอะ
น้องก็ฉี่อึอยู่ในนั้นด้วยไง
กูไม่รู้อะแต่ว่ามันมีกลิ่นแบบผิดปกติมึงจะ control ตดมึงไม่ได้เลย
เวอร์
จริงๆ
จะน่าเกลียดเลยเหรอนั่งอยู่แล้วปุ๊ด
ทั้งชีวิตเนี้ยธนิกบอกกูว่าเราไม่เคยเห็นเธอตดเลยจนเธอท้อง เพราะว่าปกติ
นั่งดูหนังอยู่แล้วไง
มันพรึดออกมาเลยเว้ย
แล้วดังไหม
ดัง
แล้วมึงทำได้ไง
แล้วกูก็ว่านี่ก็หันมาว้าวนิชาตดแน่เลย <laughs> เข้าใจปะอันต่อมาคือมึงจะท้องผูกมากช่วงประมาณ 12-13 วีคสามารถนั่งร้องไห้ในห้องน้ำได้เลยเพราะว่ามันยังไงมันก็ไม่ออกเพราะเป็นฮอร์โมนหลัง 12 วีคมึงถึงจะสามารถกินแบบพวกไฟเบอร์หาเหวอะไรได้อะหลังจากนั้นอีกพอท้องมึงเริ่มใหญ่เนี่ยมึงจะเริ่มหายใจไม่สุดตอนนี้หมอบอกว่าลูกกลัวมาถึงตรงนี้แล้วนะหายใจไม่สุดละ กูก็เริ่มแบบนอนหายใจไม่ได้
อ๋อมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นนี้มันจะหอบ
เพราะมันหายใจไม่สุดเดี๋ยวสิ่งที่มึงจะเจออีกคือมึงจะเป็นกรดไหลย้อนช่วงประมาณ 18-20 วีคเนี่ยเขาจะให้มึงอัลตราซาวด์อีกรอบหนึ่งนะรอบแรกมึง nifty ไปใช่ปะพอ20 วีคเนี่ยมึงจะได้อัลตราซาวด์ใหญ่มึงจะเห็นทุกอย่างของลูกมึงเลยหัวใจเขาสี่ห้องทำงานเป็นยังไง
เห็นชัดขนาดหัวใจสี่ห้องเลยหรือ
มันจะปับปับอย่างนี้เลยมึงอ่ะหัวใจห้องนี้เท่ากันไหมหูมีครบไหมเห็นนิ้วมือนิ้วเท้าแล้วก็เห็นว่าเป็นปากแหว่งเพดานโหว่ไหมเทคนิคถ้าอยากให้ลูกดิ้นในช่วงเวลาที่คุณหมอตรวจเนาะเด็กเนี่ยนะมันจะขยับก็ต่อเมื่อมันได้ยินเสียงข้างในสัก 18 ถึง 20 วีคเนี่ยเขาจะเริ่มได้ยินเสียงแล้วเสียงที่ชัดที่สุดคือเสียงกระเพาะของแม่ดังนั้นถ้าเกิดว่ามึงกำลังจะแบบอัลตราซาวด์แล้วมึงอยากให้เขาเห็นว่ามันขยับขยับ
มึงต้องหิว
มึงต้องกินนิดนึงโดยเฉพาะถ้ากินพวกน้ำตาลได้นิดนึงแบบช็อกโกแลตสักชิ้นนึงหรือว่า
สรุปกูกินเป็นบาร์เลย
กินอะไรก็ได้
ลูกกูแบบ
ขอให้ได้กินนิดนึงนะประมาณสัก10 นาทีก่อนที่จะไปอัลตราซาวด์เขาจะขยับเพราะเขาจะได้ยินเสียงน้ำย่อยของแม่แล้วมันเหมือนเสียงมันจะดังสำหรับเขามากเขาก็จะแบบขยับขยับขยับ24 วีคเนี่ยมึงจะสัมผัสได้เลยว่าเขาเตะมึงอย่างรุนแรงกูรู้สึกทุกวันบางวันรัวกลอง วิธีการปลุกเขาของกูนะสมมติว่ากูรู้สึกแบบ มึงนิ่งมานานแล้วนะมึงเป็นอะไรหรือเปล่าลูบท้องหน่อยแป๊บนึงเขาจะมีปฏิกิริยาตึ๊ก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 อย่างนี้เลยหรือว่าเวลากินข้าวเสร็จกินของหวานเสร็จเขาจะตึ๊ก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 อย่างนี้เลย เขาจะเป็นอย่างนั้นเลยแล้วมันชอบดิ้นตอนกลางคืนไม่รู้ทำไม
พูดถึงเรื่องตอนกลางคืนตั้งแต่ท้องคนนี้มารู้สึกนอนไม่ได้
รู้สึกนอนไม่ได้เลยตั้งแต่ day one ที่ใส่ตัวอ่อน
จนตอนนี้
จนถึงตอนนี้รู้สึกว่า
นอนลำบากไหม
นอนลำบากมากไม่รู้ทำไมแต่ว่าหมอบอกว่าเป็นเพราะฮอร์โมนทำให้หลายๆคนนอนไม่ได้บางคนก็คือง่วงมาก
ถ้าเกิดใครเป็นน่ะก็พยายามปรึกษาคุณหมอที่เราดูแล
ใช่
แล้วอยากรู้ว่าตอนท้องเนี่ยเรากินยา นอนหลับหรือเมลาโทนินหรืออันไหนที่ปลอดภัยที่สุด
ไม่ได้เลย วิธีเดียวที่คุณหมอให้กูคือกินยาชื่อว่าคลอเฟนิรามีน เป็นยาแก้แพ้แบบง่วง
คือ
ได้แค่นั้น
อ๋อการนอยว่าเรานอนไม่ได้เนี่ยจนถึงขนาดแยกห้องนอนจริงไหม
ไม่เชิงแยกห้องแต่แยกที่นอนคือกูนอนบนเตียง
เออ
นิกนอนบนโซฟาเพราะว่าหนึ่งคือเขาก็กังวลว่าเขาจะทำให้เราตื่น
อ๋อ
ซึ่งเราก็นอนยากอยู่แล้ว และอย่างที่สองคือหลังๆอ่ะกูเริ่มขยับตัวเยอะด้วย แล้วเขาก็นอนไม่ได้ด้วย
อืม
เขาก็เลยไปนอนบนโซฟา
อืม
ซึ่งเขากลายเป็นนอนดีกว่าเดิม วันไหนถ้าเกิดว่าเขาแบบไปกินเหล้าอะไรเงี้ยคือแยกนอนเลย เพราะว่าเขาจะดิ้นเขานอนไม่สนิท
อ๋อ
พอเขานอนไม่สนิทกระทบเรา สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นช่วงประมาณท้ายท้ายไตรมาสแหละ ก็คือประมาณ 26-27 วีคเนี่ย มันจะเริ่มเป็นกรดไหลย้อนหนัก
เออยังไงอ่ะ
กินทุกมื้อเลยเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้แล้ว
มันจะรู้สึกยังไงจะอ้วกเหรอ
โหมึงมันจะขึ้นมาแบบกินข้าวปุ๊บหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกเลอออกมาจะมีแบบน้ำเปรี้ยวๆออกมา ซึ่งในชีวิตไม่เคยเป็นมาก่อนแต่เป็นเพราะว่าคือเขาตัวใหญ่ขึ้น
เออ
แล้วมันก็ดันอาหาร กูกินข้าวได้น้อยลงเพราะอาหารกูไม่ย่อยเลย เพราะว่ากินเข้าไปปุ๊บกว่ามันจะย่อยคือใช้เวลานานมาก
เออ
กูก็พยายามคุยกับหมอตลอดหมอก็บอกว่าเออไม่ต้องไป force ให้ตัวเองต้องพยายามกินนะกินไหวก็กินกินไม่ไหวก็ไม่เป็นไรกูต้องหลีกเลี่ยงการกินของพวกน้ำส้มโซดาหรือว่าเป็นของเปรี้ยวจะทำให้มึงเป็นกรดไหลย้อนมากขึ้น
อืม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 
สิ่งที่กูต้องพกเลยคือยาช่วยย่อย1 และยากันกรดไหลย้อน2 อัน
อืม อ๋อยาช่วยย่อยยาพวกนี้กินได้ตอนท้อง
ก็คือ AirX อย่างเดียว แล้วก็กาวิสคอน แล้วอีกอันหนึ่งที่เป็นแบบ control ไม่ได้เลยฉี่เล็ด
เวอร์
จริง ๆ อันนี้ control ไม่ได้เลยจามอุ๊ ออกมาเป็น อย่างนี้เลย
เพราะมันแน่นไงท้องอ่ะมันแน่นมันใกล้กับปากมดลูก
มันแน่น มันใกล้
ใกล้กับทุกอย่างมาก
ทีเนี้ยข้อโชคดีของกูคือกูเนี่ยเป็นคนที่แบบเวลาตรวจอะหมอเขาจะบอกมึงเลยว่า มึงอะรกต่ำหรือเปล่า
เออแล้วมึงรกต่ำไหม
ของกูรกไม่ต่ำพวกเนี้ยต้องระวัง หรือว่าไม่ได้มีภาวะครรภ์เป็นพิษ ถ้าเกิดว่าข้อเท้าเริ่มบวมเมื่อไหร่ตอนประมาณ 7 เดือน 8 เดือนอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องระวัง
แล้วจะทำยังไงให้ระวังให้เป็นพิษไม่ให้เป็นพิษวะ
คือบอกยากมึง แล้วก็มันจะมีเรื่องของเบาหวานอีก
เออ
มนุษย์เราอ่ะมันจะกำจัดน้ำตาลออกได้
อืม
ทีเนี้ยพอเราท้องเนี่ยช่วงประมาณ 24-28 วีเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ที่ยับยั้งน้ำตาลกำจัดน้ำตาลได้ทำงานได้ไม่ดี
อืม
ทีเนี้ยบางคนน่ะก็มีภาวะเป็นเยอะ เช่น บางคนที่มีแบบครอบครัวเป็นเบาหวานอยู่แล้ว อันเนี้ยต้องระวัง หรือว่าคนที่กินของหวานเยอะมากๆ ต้องระวัง หรือว่าคนที่อายุมากๆ เกิน 35 ไปแบบเยอะๆ หรือว่าคนที่อ้วนมาตั้งแต่แรก อันเนี้ยต้องระวัง ถ้าเป็นก็คือต้องพบแพทย์เบาหวาน ก็คือต้องเจาะเลือดทุกวัน ดูว่าน้ำตาลเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ต้องคุมอาหารอย่างจริงจังซึ่งกูตรวจไปแล้วล่าสุด
อ๋อโอเค
กูกลัวมาก
ไม่เป็น
แต่ว่ากูไม่เป็น โชคดีมาก แนะนำว่าสำหรับคนที่อยากเป็นคนท้องที่ดู healthy เนาะ เพราะว่ามีคน comment มาหลายคนมากว่าเออทำไมดูท้องแล้วแบบดูเหมือนไม่ได้อ้วนขึ้นมากหนึ่งเลยคือมึงอย่ากกินตามใจปากเละๆเทะๆ เพราะว่าบางคนอ่ะจะชอบมี
เออ
mindset ว่าท้องปุ๊บกูจะแดกทุกอย่างบนโลกใบนี้
กูไง
มันเป็นช่วงเวลาของกูอะไรอย่างเงี้ย
กูไงข้อสอง
อ่ะพยายามเลือกอาหารที่แบบดีต่อสุขภาพจริงๆอ่ะพยายามกินผักให้เยอะแต่เนก็กินผักเยอะอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็พยายามเน้นเป็นโปรตีน
อืม
พวกของหวานอ่ะมันจะอยากมากกว่าปกติ
กว่าเดิม เหรอ
เพราะว่าอยู่ดีๆร่างกายก็จะแบบโหอยากกินขนมมากอยากกินจนทนไม่ไหวกูต้องแบบสั่งแบบเค้กเคิร์กอะไรอย่างเงี้ยมาแต่ว่ามึงก็ต้องจำกัดการกินของมึงเองให้ได้คืออันนั้นน่ะมันจะทำให้เราอ่ะ
อืม
น้ำหนักขึ้นแหละแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นมากแล้วลูกอ่ะก็จะไม่ได้แดกเค้กของเรา <laughs> เค้กว่าจะอยู่ที่เราเข้าใจยัง
อ๋ออ่า
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าไม่อยากน้ำหนักขึ้นมากก็พยายาม control เรื่องการกินเล็กน้อย
อืม ข้อที่สองออกกำลังกาย
ออกกำลังกายแนะนำเลยการออกกำลังกายอ่ะมันจะช่วยได้มากในช่วงท้ายๆคือหลังๆมากูปวดหลังบ่อยมากเวลานั่งอ่ะถ้าไม่นั่งหลังตรงไปเลยอ่ะคือจะปวดหลังมากแม้แต่ตอนขับรถนะแต่ทีเนี้ยกูเล่นพิลาทิสมาตั้งแต่ประมาณ3เดือน3 เดือนปุ๊บกูออกกำลังกายเลยมันก็เลยไม่ได้เหนื่อยมากขนาดนั้นไม่ได้ทำให้ร่างกายกูเป็นคนแบบอ่อนแอ
อืม
แล้วก็ขาก็ไม่บวมมากเพราะปกติเนี่ยถ้าเดินเยอะเนี่ยขาจะบวมมากแล้ว
อืม อืม ข้อสามมีอะไรมาที่อยากแนะนำ
ปัจจุบันนี้นะคะก็คือหายใจไม่ออกแล้วตอนนอนเนาะเพราะฉะนั้นเวลานอนหงาย
ต้องนั่งไหม
ไม่ต้องนั่งแต่ต้องนอนตะแคง
อยากรู้ว่าคุณต้องเริ่มซื้อไอ้หมอนอะไรกัน
มันจะเป็นหมอนตัว
ว่า
J
เออ
กูจะใช้หมอนนะช่วงประมาณ 4-5 เดือนแล้วจริงๆอ่ะถามว่าสำหรับกูหมอนจำเป็นไหมอ่ะกูรู้สึกว่าหมอนแค่ตรงเนี้ยแล้วลองหว่างขาก็ช่วยได้แล้ว
ก็ได้แหละ แล้วตอนนี้ก็คือเหลืออีก3 เดือนแล้วนะคะจะคลอดตอนนี้เริ่มเตรียมตัวไงบ้างคะ
ใช่ใกล้แล้ว 2 เดือนครึ่งหลายๆคนน่ะเขาก็จะแนะนำว่าควรจะเตรียมตัวในการซื้อของให้ลูกอ่ะตั้งแต่ท้องได้ประมาณ6เดือนบอกตรงว่ากูไม่เคยเข้าใจเลยปัจจุบันนี้เข้าใจแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาผ่านไปไวมากแล้วพอไปดูจริงๆอ่ะมันมีของที่เราตัดสินใจไม่ได้เยอะมากเช่นแบบเราไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยผ้าอ้อมต้องใช้กี่ผืน
อืม เออต้องใช้กี่ผืนนะ
ไม่รู้ไงผ้าห่อตัวคือกี่ผืนไม่รู้ชุดเนี่ยต้องเตรียมกี่ชุดกูยังไม่รู้เลย
อ๋อหรือว่าซื้อทุกอย่าง12ดีเป็นโหล
เยอะไปเยอะไป
เยอะไปด้วยเหรอ
เพราะว่าลูกเนี่ยมันจะโตเร็วมากช่วงประมาณ 1-3 เดือนอะไรเงี้ย
เออ
รถเข็นอีกคือแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่เตรียม plan จะมีน้องอะไรที่มึงต้องซื้อมันจะมี
อืม
checklist เลยแบบเยอะมาก2หน้า
อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะทำ EP checklist เนอะเพราะว่าจริงๆแล้ว base Mummy Diary ไม่มีสาระสำคัญใดๆเป็นสิ่งที่พวกเราอยากรู้จริงๆกูว่ามันคงดีเนี่ยถ้าได้มี EP checklist สิ่งที่แม่ต้องมี
ต้องมี
เยอะอ่ะเอ้ยตื่นเต้นแล้วอ่ะโอเคโอเคงั้นวันนี้เราพอแค่นี้ก่อน
<laughs> โอเคค่ะเอาเป็นว่าคุณแม่แม่ท่านไหนนะคะเกิดวีคนี้หนูเป็นแบบนี้ค่ะก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มานะคะเผื่อว่าเราจะเป็นเพื่อนกันค่ะ
บายฝาก
บาย
Mummy Diary ด้วย
บาย